นะการปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็คือการกลับคืนสู่ความเป็นปกติคืนสู่ความเป็นธรรมชาตินะอะไรที่มันฝืนความเป็นธรรมชาติก็ปรับทุกอย่างให้มันสบาย นะผ่อนคลายสบายๆรับรู้ความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆสบายๆ แล้วมันจะรู้สึกได้เองนะการหายใจ การกระเพื่อม รับรู้ความรู้สึกของกาย ที่นั่งที่ยืนที่เดินที่นอนแม้ขณะเคลื่อนไหวมันก็รู้สึกตัวได้ขึ้นมาอยู่เสมอนะ แล้วมันจะเริ่มเห็นการทำงานของจิตใจได้ด้วยนะ อย่างเวลามันมีความคิดเกิดขึ้นรู้สึกได้ไหม หรือว่ามีอารมณ์ความรู้สึกผุดขึ้นมันก็รู้สึกได้ หรือบางทีจิตมันแวบไปมันเผลอไปมันก็รู้สึกได้ นะพอเราฝึกฝนจนสติเต็มฐาน มันเริ่มเห็นการทำงานของกาย ของใจขึ้นมาได้เองโดยธรรมชาติเลยโดยที่เราไม่จำเป็นต้องคอยไปจดจ่อว่าดูกายนะดูจิตนะ อะไรไม่จำเป็นเพียงแค่ผ่อนคลายรับรู้ไปสบายๆเดี๋ยวมันจะรู้สึกกายรู้สึกใจ ขึ้นมาได้เองโดยธรรมชาติเลยนะการปฏิบัติมันคือการกลับคืนสู่ความเป็นปกติ ความเป็นธรรมดา ไม่ใช่ปฏิบัติไปแล้วมันกลายเป็นผู้วิเศษเหนือธรรมดา ยิ่งปฏิบัติธรรมมันจะกลายเป็นคือความเป็นปกติความเป็นธรรมดานะ คนที่ไม่ได้ปฏิบัติต่างหาก ต่างหากยังไม่ปกตินะ บางทีก็โมโหร้ายบ้างบางทีก็ฉุนเฉียวบ้างบางทีก็ขี้วีนบ้างอันเนี้ยมันยังเป็น อารมณ์ที่เข้าครอบงำยังไม่เป็นปกติ แต่ถ้าปฏิบัติไปแล้วมันโกรธหนักขึ้น ฉุนเฉียวหนักขึ้นขี้วีนหนักขึ้นก็ให้พิจารณาว่าเราได้ปฏิบัติถูกหรือเปล่านะปฏิบัติมันก็จะกลายเป็นความเรียบง่ายเป็นความธรรมดาเป็นคนง่ายๆสบายๆนะ ก็สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้